สวัสดีครับ ผมครูสาธรพฤกษศรีครับ ผมเป็นอดีตข้าราชการครูโรงเรียนปากพนังอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับด้วยความคิดถึงโรงเรียนคิดถึงนักเรียนคิดถึงคุณครู ก็เลยเข้าไปเยี่ยม
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงโรงเรียนนี้ครับมีครูท่านหนึ่งที่เกษียณไปแล้วคิดถึงลูกศิษย์ครับลูกศิษย์ก็คิดถึงท่านเหลือเกินครูก็เลยกลับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนตอนเข้าแถวตอนเช้าก็คงมีพิธีแสดงมุทิตาจิตที่ซาบซึ้งระหว่างครูกับนักเรียนคงจะเป็นบรรยากาศที่ซาบซึ้งมากเลยครับ ฮะ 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 เฮ้ยโอ้โห นักเรียนเขาเปิดเพลงอยู่ครูที่เกษียณท่านนี้ลงมาก็เต้นตามเพลงได้เลยครับเล่นเอานักเรียนที่ฮากันใหญ่ อ่ะนักเรียนก็เลยเปลี่ยนเพลง ไม่มีปัญหาเปลี่ยนครูก็เต้นตามได้อ๋อนี่ไงโอ้โหสุดยอดเลยครับครู โอ้โห อ่ะนั่นเพลงแบงแบงแบงของเกาหลีก็เต้นได้ สุดยอดเลยครู มา โอ้โหกี่เพลงกี่เพลงแกก็เต้นตามได้หมดครับ อ่ะ ชา อ้าวปูนีบอิปีของลิซ่าแบล็คพิงค์ก็เต้นได้เพื่อนแน่โอ้โห ในพิธีแสดงมุทิตาจิตกับครูที่เกษียณแล้วคิดว่าจะได้เจอบรรยากาศที่สงบซาบซึ้งแต่กลายเป็นพิธีมุทิตาจิตที่มันเหลือเกินว้าว้ามากี่เพลงกี่เพลงจัดมาลูกศิษย์จัดมา สบาย นักเรียนเปิดเพลงอะไรมาครูเกษียณท่านนี้ก็เต้นได้หมดเลยครับนักเรียนลองเปลี่ยนเพลงไปกี่เพลงแกก็เต้นได้หมดโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณครูท่านนี้ผอ.ครับต่ออายุงานให้แกหน่อยครับมันอย่างนี้อย่าให้เกษียณเลย มันจริงๆโอ้โหดู มา ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง โอ้โห เนี่ย ก็ บี ที เอส เหรอเออนี่เต้นได้โอ้
นักเรียนเขาเปิดเพลงใน TikTok มาครับและเพลงใน TikTok เหล่านั้นคุณครูพอเต้นได้ก็เลยเต้นตามเพลงไปเลยครับนักเรียนก็ชอบอกชอบใจเปิดเพลงไหนมาคุณครูก็เต้นตามสี่เพลงห้าเพลงครับนักเรียนก็โห่ร้องดีอกดีใจกันด้วยความคิดถึงอารมณ์ตรงนั้นด้วยความคิดถึงเช่นเดียวกันเต้นไปทุกเพลงสนุกสนานกันตลอดไปขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
เห็นลีลาการเต้นของคุณครูแล้ว แรงดีขนาดนี้ถามคำใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
ขอขอบคุณคุณสาธรพฤกษศรีอดีตครูภาษาไทยโรงเรียนปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่องครูเกษียณเต้นเก่ง